ไงฮะเป็นผู้ชายนี่เอ่อ ใช้ผ้าอนามัยด้วยเหรอครับหรือว่าคุณน้อยเป็น ผู้ชายก็ท้องได้
นี่คุณอีกแล้วเหรอ
อ่ะก็ผมเองนะครับ แล้วนี่ตกลงอืมคุณซื้อไปใช้เองหรือเปล่า
นี่คุณจะบ้าเหรอผมมาผู้ชายนะ จะใช้ผ้าอนามัยได้ไงอ่าน่ะซุ่มซ่ามทำของเขาหล่นอีกเฮ้อเนี่ยมีคนเขาฝากซื้อมา นมคิมอ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนมคิมไปซื้ออย่างอื่นแล้วว่าฝายผมซื้อเนี่ยให้
นี่ คุณนมคิมยังใช้อยู่อะครับ ผมนึกว่าเอ่ออายุขนาดนี้มัน แสดงว่าสุขภาพดีมากเลยนะครับแต่ว่าคุณแม่ผมเนี่ยห้าสิบเศษๆแล้วท่านยังเอ่อ
อะไร ทำไมฮะ อ๋อมีคุณพูดถึงคุณแม่คุณใช่ไหมก็คุณแม่คุณก็คนนึงนมคิมก็อีกคนนึงมันจะมาเหมือนกันได้ยังไงฮะคนละคนกันน่ะ ได้ของคุณแล้วใช่ไหมฮะอ่าเรากลับกันดีกว่าฮะเรากลับกันดีกว่านี่
อ่าครบแล้วค่ะ
ไปฮะนมคิมนี่ซื้อมาให้ถูกต้องเลยนะฮะ
ค่ะ
เสื้อสาย